อยู่กับช่อง Above The Mean นะครับ และแล้ววันนี้เราก็มีกล้องมารีวิวให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยที่กล้องวันนี้จะเป็นคิวของเจ้าตัวนี้นะฮะ เป็น เอส แอล อาร์ สุดหล่อสุดเท่ตัวหนึ่งเลยนะครับ มีชื่อว่า Canon EF ครับ เริ่มต้นที่ประวัติของเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับ Canon EF เนี่ยก็จะเป็นกล้อง เอส แอล อาร์ ของบริษัท Canon เนาะผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า ปีนะฮะไม่ยาวมาก ถือว่าเป็น กล้องตัวหนึ่งที่ว่าสายการผลิตเนี่ยเขาสั้น ที่สุดของ Canon ตัวหนึ่งเลย นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ทำถัดมาจาก Canon เอฟ วัน นะครับ ซึ่งถ้ามองกันตรงๆแล้วเนี่ยอ่ะ เนี่ยนะฮะ มันก็จะมีหลายๆอย่างที่เหมือนเหมือนกับ Canon เอฟ วัน อยู่นะฮะ อย่างเช่นตัวกะโหลกเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ หรือว่าตัว body เนี่ยก็รูปทรงจะเหมือนเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตัวฟังก์ชันเนี่ยก็จะยังเป็นรองของ Canon เอฟ วัน อยู่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องที่อยู่ในลายแบบกึ่งกึ่ง semi-pro กึ่ง pro นะครับ ก็คือเป็นตัว pro แหละจริงๆแล้ว แต่ว่าไม่ top สุดแค่นั้นเองนะฮะ แต่ฟังก์ชันอะไรเงี้ยก็ใส่มาให้ครบครันอยู่นะครับ ก็สเปคละกันนะสำหรับตัวนี้นะฮะสเปคตัวนี้ก็เป็นกล้องที่ใช้ถ่านนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะสองระบบนะครับสำหรับชัตเตอร์นะฮะเป็นชัตเตอร์สองระบบก็คือชัตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ชัตเตอร์กลไกนะฮะพูดแล้วอาจจะงงก็คือ ชัตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำงานเฉพาะ speed ต่ำๆนะฮะตั้งแต่หนึ่งวิลงมาจนถึงสามสิบวินะครับย้ำว่าสามสิบวินะไม่ใช่หนึ่งส่วนสามสิบนะฮะตรงนี้ก็จะใช้เป็นไฟฟ้านะฮะส่วน speed ตั้งแต่ครึ่งวิไปจนถึงหนึ่งส่วนพันเนี่ยก็จะเป็นชัตเตอร์กลไกปกติ เรียกว่าไม่ใส่ถ่านก็ทำงานได้นะครับถ่านเนี่ยมันจะมีด้วยกันใช้ด้วยกันสองระบบก็คือระบบชัตเตอร์ต่ำแล้วก็ระบบวัดแสงนะฮะซึ่งระบบวัดแสงตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นระบบ shutter priority นะครับก็คือ เราเนี่ยหมุนเลือกชัตเตอร์แล้วกล้องเลือก รูรับแสงให้นะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้ระบบนี้มันใช้ได้เฉพาะเลนส์ที่เป็นเมาส์ เอฟ ดี นะครับคือกล้องตัวนี้มันสามารถใช้เลนส์ เอฟ แอล ที่เป็นเลนส์รุ่นเก่าของ Canon ก็ก็ได้ นะฮะแต่ว่ามันจะไม่สามารถใช้โหมด Shutter Priority ได้นะฮะมันจะเป็นการวัดแสงแบบหนึ่งละกันเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่ามันจะเป็น Full Manual ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะตรงนี้ นะฮะในส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่ผมรู้สึกว่ามันว้าวเนี่ยก็คือมี เอ อี Lock นะครับหรือว่าแบบล็อกค่าแสงเนาะ มีล็อกกระจก นะครับมี เขาเรียกถ่ายภาพซ้อนนะฮะวัดแสงก็ทำงาน ไอ เอส โอ สูงสุดก็วัดได้ถึง สามพันสองร้อย เลย ต่ำสุดก็อยู่ที่ สิบสอง นะครับ อันนี้อ่านจากจากตรงนี้ นะสามารถ sync flash ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มี motor drive นะครับ ก็คือขึ้นฟิล์มแล้วก็ถ่ายเอาอย่างเดียวนะครับ ไม่ไม่ได้แบบว่ายิงรัวได้เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้ถ่านที่เขาใช้น่าจะเป็นถ่าน พี เอ็กซ์ หกสองห้า นะครับ ซึ่งปัจจุบันมันหายากแล้วก็ใช้เป็น แอล อาร์ หกสองห้า ก็ได้นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สองก้อน นะครับ ตรงนี้ก็ใช้อย่างที่บอกก็คือใช้วัดแสงกับใช้ speed ต่ำนะครับ ใครใครที่ใช้ไม่ได้ใช้วัดแสงไม่ได้ใช้ speed ต่ำๆก็ไม่ต้องใส่กล้องก็ทำงานได้ปกติ นะครับ โอเควนเวิร์กกันมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันแล้วก็วิธีการใช้งานกันครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยก็จะมาสอนการเมาส์เลนส์ถอดเลนส์นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นว่าเจ้ากล้องตัวนี้สามารถใช้ทั้งเลนส์ เอฟ ดี ซึ่งเป็นเลนส์ตรงรุ่นของเขา แล้วก็เลนส์ เอฟ แอล ซึ่งเป็นเลนส์รุ่นเก่าของ Canon นะฮะได้ ก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวมาสอน เอฟ แอล ก่อนเนาะ เอฟ แอล เนี่ยตัวเลนส์เขาจะมีจุดแดงๆอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีจุดแดงๆอยู่บน body เช่นกันนะครับ หลักการก็คือ จุดเอาจุดแดงๆเนี่ยให้ตรงกันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ เอาวางเนาะ เสร็จแล้วก็หมุน วงแหวนของตัวเลนส์เนี่ย ให้มันล็อกนะครับ หมุนไปตามเข็มนาฬิกาให้มันล็อกเนาะ มันจะแน่นแล้วก็ติดไปเองนะครับ มันจะไม่มีแบบตัวเขี้ยวให้มันล็อกค้างไว้นะครับ ซึ่งวิธีการถอดก็คือหมุนทวนเข็มให้มันปลดออกมาแล้วก็ดึงเลนส์ออกมาได้แค่นั้นเอง นะครับ ส่วนเลนส์ เอฟ ดี เนี่ย เลนส์ เอฟ ดี เขาจะมีเขี้ยวล็อกนะครับ หลักการมันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือการเอาจุดแดงมา อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ แล้วก็หมุนตามเข็ม ให้มันล็อกนะฮะ ตัวนี้มันจะมีเขี้ยวล็อกสังเกตมันจะมีเสียงกริ๊กนะครับ ซึ่งเวลาปลดล็อกก็คือกดปุ่มบนตัวเลนส์นะให้มัน สามารถหมุนออกมาได้นะครับ แล้วก็เอาเลนส์ออกมาแค่นั้นเอง นะครับ ต่อมาในส่วนของ Operation ของกล้องนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือวิธีการเปิดกล้องนะครับ อ่า ตรงนี้นะฮะ สวิตช์เปิดกล้องมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นมา นี่นะครับ มันก็จะเป็นการเปิด แล้วพอเลื่อนเนี่ย ไอ้ก้านขึ้นฟิล์มมันก็จะเด้งออกมานะครับ ให้เราพร้อมขึ้นฟิล์มเนาะ ก็ ตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ สำหรับการขึ้นฟิล์มก็คือ ดึงขึ้นนะฮะ ดึงอย่างเงี้ยปกติเลยเหมือน เอส แอล อาร์ ทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบข้างบนต่อนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็น ที่นับฟิล์มนะครับ แท่นนับฟิล์มเนาะ ขึ้นขึ้นปุ๊บก็เลื่อนทีนึง ขึ้นปุ๊บก็เลื่อนทีนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว speed shutter นะครับ นะครับ ก็ปรับตรงนี้ได้เลื่อนได้ อย่างที่เห็นว่ามันจะมีถึง สามสิบ วิเลยนะ แล้วก็มี shutter B อะไรให้เรียบร้อยเลย นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มชัตเตอร์ก็จะอยู่บนก้านขึ้นฟิล์มนะครับ ก็ ใหญ่ดีแล้วก็มี ช่องใส่ตัวสายรัดกล้องนะครับ สายรันชัตเตอร์ นะฮะ ถัดมาก็จะเป็น hot shoe นะครับ hot shoe ตัวนี้ก็สามารถใช้ แฟลชทั่วไปได้ แฟลช third party ได้ แล้วก็จะมีแฟลชของ Canon ที่เขาจะมีการวัดแสงของเขาเองด้วย อันนี้ขอไม่พูดถึงเพราะว่าผมไม่มีนะฮะ ก็ต่อมาก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟ แอล อี ดี เนี่ย ตรงนี้ก็คือจะเอาไว้แสดงสถานะว่าไฟเข้าไหม ในกล้องมีไฟอยู่ไหมนะฮะ ทำงาน ด้วยระบบไฟฟ้าได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งวิธีที่จะให้ให้เรารู้เนี่ยว่าตรงนี้สามารถทำงานได้ก็คือกดปุ่มแดงข้างล่างตัว body นะฮะ คือถ้ากดปุ่มแดงแล้วมีไฟกระพริบกระพริบขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าทำงานได้นะครับ มีไฟเข้าอยู่ในกล้องเนาะ ส่วนถัดมาปุ่มเล็กๆนี้จะเป็นปุ่ม เอ อี Lock นะครับ ก็คือล็อกค่าแสงเนาะ สมมติเราเปลี่ยนฝั่งอะไรเงี้ยอยากอยากถ่ายค่าแสงเนี้ยหรืออยากถ่ายย้อนแสงอะไรเงี้ยก็ใช้ปุ่มนี้เพื่อล็อกค่าแสงได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นก้านกรอฟิล์มนะฮะ ข้างล่างฐานก้านกรอฟิล์มเนี่ยก็จะเป็นตัวปรับ ไอ เอส โอ นะครับ วิธีปรับก็คือดึงมันขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนไป ไอ เอส โอ ที่เราต้องการนะครับ ขีดมันจะอยู่ข้างหลังเนาะ โอเค มาต่อกันที่ข้างหน้าเลยนะครับสำหรับข้างหน้าเนี่ยก็จะมีก้านนี้เนาะ คือโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นกล้องทั่วๆไปนะครับ มันก็จะเป็น self timer เนาะ ซึ่งตัวนี้ก็เช่นกันเป็น self timer เช่นกันไม่ได้ผิดนะครับ แต่ว่ามันมีฟังก์ชันอื่นด้วยนะครับ ถ้าเราลองมาดูตรงข้างล่างตัว self timer เนี่ย นะฮะ ก็จะมี เหมือนขีดสามขีด ขีดหนึ่งขีด แล้วก็มีตัวอักษรอีกสองตัว นะครับ ขีดแรกเนี่ยก็คือการทำงานแบบปกตินะครับ ขีดที่สองเนี่ยก็คือเป็นการล็อกการเปิดรูรับแสงไว้นะฮะ ซึ่งไอ้ขีดแรกเนี่ยก็คือสมมติเรากดเช็ค depth นะฮะใช่ไหมฮะ การเช็ค depth ก็คือกดตรง self timer ไปทาง ทางอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ไป self timer เนาะเข้าเข้าหาเลนส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็ค depth เนาะถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยพอเช็คแล้วปล่อยเรา มันก็จะ เด้งกลับมานะฮะแต่พอเราเปลี่ยนไปเป็นตัว L เนี่ยหรือว่าล็อกเนี่ยเช็คปุ๊บมันก็จะค้างไว้นะฮะซึ่งตรงเนี้ยมันคือการใช้การวัดแสงของ เลนส์ เอฟ แอล นะครับ ก็คือเขาต้องล็อกค้างไว้เพื่อให้ เบสมันหรี่ตามจริงเนาะ มันจะไม่มีแบบตัวที่มาบอกกล้องเหมือน เอฟ ดี ว่ากำลังใช้ F อะไรอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนตัว M เนี่ยก็จะเป็นการล็อกกระจกนะครับ Mirror Lock นะฮะ ส่วน Self Timer เนี่ยวิธีการใช้ก็คือให้เรากดปุ่มสีเงินเงินนะฮะตรงนี้ให้มันให้ตัว Self Timer เนี่ยมันเด้งออกมาจาก แกนตรงๆนะให้มันเอียงๆไปทางออกนอกตัวกล้องนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาได้นะฮะ เสร็จแล้วพอเรา กดลั่นปุ๊บ มันก็จะ นับถอยหลังนะครับ นี่นะ นี่พอครบเสร็จปุ๊บ มันก็จะตีของมันเองนะครับ มันก็จะลั่นของมันเองนะครับ ใช้เสร็จก็เก็บกลับเข้าล็อกเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเมาส์เลนส์ไม่มีอะไรเนาะ เราอธิบายกันไปแล้วนะครับ ต่อมาดูข้างๆดีกว่า ข้างๆฝั่งนี้จะเป็นตัวสำหรับ sync flash นะครับ เป็น terminal flash นะฮะ ก็สำหรับใครแฟลชใครไม่มี hot shoe นะครับ มีสายก็มาเสียบตรงนี้นะครับ ต่อมาข้างหลังนะฮะ นอกจากปุ่มเปิดตรงนี้แล้ว มันจะมีปุ่มอยู่ตรงกลางปุ่มเปิดด้วยนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มสำหรับถ่าย Double Exposure นะครับ ซึ่งวิธีการถ่ายก็คือตอนเราจะขึ้นฟิล์มเนาะ ให้เรากดปุ่มนี้ไว้นะครับ กดเสร็จปุ๊บแล้วก็เลื่อนไปนิดนึง แล้วก็ปล่อยก็ได้ ปล่อยได้เลยนะ ไม่ต้องกดค้างนะฮะ ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นแค่ชัตเตอร์ไม่เลื่อนฟิล์มนะครับ ก็เป็นการใช้ Double Exposure นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นการเลือกการวัดแสงเนาะ ก็จะมีเขียนว่า normal ก็คือวัดแสงทั่วไปธรรมดานะครับ แล้วก็วัดแสงแบบ flash นะฮะ ซึ่งแบบ flash เนี่ยมันคือการที่เราใช้ flash ของ Canon เป็นรุ่นเฉพาะของเขานะฮะ ซึ่งอันนี้ผมไม่มีอย่างที่บอกนะ ก็เลยไม่ขอรีวิวนะครับ หลักการวัดของ เอฟ ดี เนี่ยก็คือมันเป็น shutter priority เนาะ เราปรับ shutter แล้วกล้องจะแสดงตัวรูรับแสงให้นะครับ ถ้าตัวไหน ถ้าเลนส์ตัวไหนมันมีโหมด auto เนี่ย เราก็ไม่ต้องไปปรับอะไร ก็คือหมุนไปที่ auto แล้วก็กล้องมันจะลั่น กล้องมันจะหรี่ให้เองนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็คือปรับตามที่กล้องบอกนะครับ ให้ให้ค่าแสงพอดีนะครับ ส่วนเลนส์ เอฟ แอล เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยปรับค่ารูรับแสงแล้วก็ค่า speed shutter เนี่ยให้เข็มเนี่ยมันไปชี้ตรงกลางของไอ้รูเว้าสี่เหลี่ยมนี้พอดีนะฮะ มันจะไม่ใช้เหมือนกับ เอฟ ดี ที่เป็นค่ารูรับแสงนะ มันจะใช้ตัวตัวร่องเนี้ยนะครับในการวัดแสงนะฮะ คือถ้าถ้าเข็มเนี่ยมันชี้อยู่ตรงกลางพอดีของช่องตัวเนี้ย ก็คือวัดแสงตรงแล้วสามารถถ่ายได้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะมีตัวกดสำหรับกรอฟิล์มนะฮะ แล้วก็ปุ่มแดงๆนี่ก็คืออย่างที่บอกก็คือปุ่มเช็คตัวไฟของกล้องนะครับ แล้วก็ถ่านนะฮะ สำหรับการใช้งานตัวนี้มันก็จะประมาณนี้แหละฮะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก โอเค สรุปนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ หลังจากที่ผมไปใช้มาสักพักเนี่ยก็รู้สึกว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยมันค่อนข้างครบ แล้วก็ใช้งานไม่ได้ยากจนเกินไปนะฮะ โดยเฉพาะฟังก์ชันที่มันช่วยเหลือผมได้เยอะๆ ก็จะเป็นพวก เอ อี Log พวกวัดแสง พวกเช็ค depth ต่างๆเนี้ย แล้วก็ตัว Speed Shutter ที่ต่ำนะ อันนี้ผมก็ไปลองใช้มาแล้วก็แฮปปี้มากๆในการลากแสงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นข้อดีที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆละกันว่าตัวนี้มันมีดียังไงนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับราคาเนี่ยก็ยังถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่กล้องมีราคาถูกมากๆนะฮะ ก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยนะครับ แล้วก็เป็นกล้องเหล็กนะครับ ฉะนั้นเรื่องความทนทานอะไรฮะก็อาจจะมากกว่ากล้องพลาสติกอย่าง เอ อี วัน พวกตระกูลใหม่ๆนะครับ แต่ก็มันก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือมันหนักนะฮะ มันหนักกว่าตัวพวกนั้นอยู่พอสมควร อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้คนเลือกตัดสินใจที่จะไม่ซื้อตัวนี้เพราะมันหนักนะฮะ คือถ้าเลือกเนี่ยอาจจะเลือกไป เอฟ วัน เลยดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าตัวเนี้ยถ้าใครไม่ได้ใช้แบบว่าไม่ได้ยึดติดกับรูปลักษณ์รูปลักษณ์ของตัว เอฟ วัน เนี่ย ผมว่าตัวนี้ฟังก์ชันค่อนข้างครบครันพอแล้วนะฮะ แล้วก็ราคาประหยัดมากๆนะครับ ใช้เลนส์ เอฟ ดี เอฟ แอล ได้หมดเลย ซึ่งเลนส์ก็มีหลากหลายคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับ อีกเช่นเคยเป็นรูปที่เราถ่ายกันมาเนี่ยแหละนะฮะ ก็ลองไปดูแล้วกันว่า character ของตัวเลนส์อะไรเงี้ยเป็นยังไงเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอทุกคนฝาก Channel ฝากเพจนะครับ เพจก็ Hit the Film Channel Above the Mean เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้เรานิดนึงเป็นกำลังใจให้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็พิมพ์กันมาในคอมเมนต์ได้ในคอมเมนต์ Facebook คอมเมนต์ YouTube Inbox เข้ามาได้นะครับ ตลอดเราถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะตอบให้ หรือถ้าเราไม่รู้เราก็จะพยายามไปค้นคว้าหาความรู้ข้อมูลมาให้ทุกคนสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ ส่วนกล้องตัวหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ติดตามกันนะครับ ก็สวัสดีครับ